สรุปอัปเดต Fairy Event ใน map growagarden ใน 1 นาที มีอะไรบ้างไปดูกัน อย่างแรกนะครับก็จะมีบ่อน้ำตรงนี้ให้เอาผลไม้เนี่ยที่ติดสถานะ Glimmering มาส่ง โดยที่รางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 tier 5 ระดับนะครับ และยิ่ง tier สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รางวัลดีขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือตัวอย่าง fairy ที่ไป mutation พืชผลนะครับ สามารถสังเกตได้แบบนี้เลย นี่ น้องบินเข้าไปเกาะ เอาจริงก็แอบคล้ายอีเวนต์ผึ้งอยู่นะ ส่วนพืชที่เกิด mutation เป็น Glimmering เนี่ยก็จะมีสีใสๆแบบนี้เลย และเมื่อเราเอาไปส่งนะครับ ก็จะได้แต้ม Fairy Point กลับมา ซึ่งตรงนี้เนี่ย แต้มมากแต้มน้อยขึ้นอยู่กับระดับผลที่เราส่งด้วย และนอกจากนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีเขียนว่า Glimmering Corn แปลว่าถ้าเราส่งพืชตามที่เขาต้องการเนี่ย จะได้รางวัลเป็นแต้ม Fairy Point เนี่ยได้เยอะนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับของ quest ด้วย โดย quest จะแบ่งเป็น 5 ระดับ และถ้าเรามาคุยกับ NPC คนนี้จะมีการอัปเกรดของ Fairy ขึ้นมาให้เรากดด้วย อันแรกจะเป็นตัวคูณ Glimmering ส่วนอันที่ 2 จะเป็นตัว Roaming Fairy คือ Fairy ตามทางเยอะขึ้น อันที่ 3 จะเป็นเพิ่มระยะเวลานะครับจาก 10 นาที และอันที่ 4 จะเป็นจำนวนการเกิดของ Fairy เอาจริงก็ใช้แต้มเยอะพอสมควรอยู่นะ ไอ้เจ้า Fairy Roaming เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราคุยกับน้องเนี่ย น้องก็จะบินกลับไปที่ฟาร์มของเราทำการ mutation ให้เป็น Glimmering ให้ น้องก็จะเกิดอยู่รอบ map เรื่อยๆแบบนี้นะครับ เดินเข้าไปแล้วก็ทำการ interact กดจิ้มกับน้อง โอเค นี่ น้องก็บินกลับที่สวนของเรา เมื่อกี้ก็ลองไปเก็บมา เดี๋ยวขอทำการส่งแบบ all เลยละกันเนาะ offer all plant นะฮะ ทำการกดส่งปุ๊บ มันก็จะให้เราเลือกรางวัลนะครับ โดยที่สุ่มเอามาแค่ 3 อันเท่านั้น ก็เลือกเป็น seed pack ไปละกันนะครับ หลักการมันก็จะประมาณนี้เนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันจะ reset วันละ 1 ครั้งนะครับ ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่สำหรับตัว Event Fairy ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมเนาะ โดยรวม แต่จริงๆมีอัปเดตอื่นๆด้วยนะ อ่ะ ขอลองเปิด seed pack ดิ อันแรกเลยนะ อันแรกของอัปเดตเลย ปึ๊บ Sunbulb โอ้โห เกลือจัดเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า